สรุปวิธีโกงทุกรูปแบบในวงการการเงินตอน 2 ทุกวันนี้เรากำลังเผชิญกับกลโกงทางการเงินอะไรบ้าง ลงทุนแมนได้สรุปไว้เมื่อตอนที่แล้วให้เห็นกลโกงในหลายรูปแบบ ในตอนนี้จะพาไปรู้จักกับกลโกงที่มาในรูปแบบของแชร์ลูกโซ่โดยเฉพาะ ซึ่งเป็นอีกวิธีที่อยู่กับคนไทยมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ซึ่งในเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ Ponzi Scheme หรือธุรกิจแชร์ลูกโซ่แบบพอนซี่ โดยชื่อนี้ตั้งตามชื่อของชาร์ล พอนซี่ ชาวอิตาลีที่อพยพมาจากสหรัฐอเมริกาในปีคริสตศักราช 1920 ซึ่งเขาอ้างกับผู้ที่มาลงทุนด้วยว่าจะได้ผลตอบแทน 50% ภายใน 45 วัน แต่ถ้ารอถึง 6 เดือนจะได้ผลตอบแทนถึง 2 เท่า อย่างไรก็ตามความเป็นจริงก็คือ เขาแค่เอาเงินของนักลงทุนรายใหม่มาจ่ายให้กับรายเก่าไปเรื่อยๆ เช่น สมมุติให้ A เป็นสมาชิกก่อน B เมื่อ B นำเงินเข้ามาลงทุน เงินส่วนนั้นก็จะถูกกระจายไปยัง A และเมื่อ C เข้ามาเป็นสมาชิกลำดับถัดมา เงินในส่วนนี้เองก็จะกระจายไปยัง A และ B ซึ่งปัญหาจะเกิดขึ้นเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งที่หมุนเงินในระบบและสร้างผลตอบแทนให้กับคนที่เข้ามาลงทุนไม่ทัน นั่นจึงทำให้แชร์ลูกโซ่ล้มลงไป เป็นกรณีเดียวกับแชร์ลูกโซ่ครั้งใหญ่ที่สหรัฐอเมริกาในปีคริสตศักราช 2008 เบอร์นาร์ด เมดอฟ ที่รับประกันว่านักลงทุนจะได้รับผลตอบแทนปีละ 10-15% ทั้งๆที่จริงแล้วกองทุนของเขาไม่สามารถทำได้ แต่ใช้เงินจากนักลงทุนรายใหม่มาจ่ายรายเก่าเท่านั้นเอง ซึ่งการฉ้อโกงส่วนใหญ่ในประเทศไทยจะถูกจัดอยู่ในประเภทนี้ เช่นแชร์แม่ชม้อย หรือแชร์ชาร์เตอร์ อีกรูปแบบของแชร์ลูกโซ่จะอยู่ในรูปแบบของพีระมิดหรือธุรกิจแชร์ลูกโซ่แบบธุรกิจเครือข่าย รูปแบบของกลโกงนี้จะแตกต่างจากพอนซี่ตรงที่ว่าสมาชิกแต่ละคนจะเป็นคนหาลูกข่ายของตัวเอง เมื่อเทียบกับพอนซี่จะมีผู้บงการเพียงคนที่จัดระดมทุน โดยสมาชิกในเครือจะแค่รอกำไรเข้ามา ซึ่งทั้งสองวิธีจะเริ่มมีปัญหาเดียวกัน เมื่อไม่สามารถหาผู้เข้ามาร่วมในวงคนต่อไปได้ บางบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายหรือขายตรง ก็ใช้วิธีการดึงคนเข้ามาแบบนี้เช่นกัน จากตอนแรกโปรโมทขายสินค้า ต่อมาก็ชวนขายของด้วยกัน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไม MLM กลับเป็นธุรกิจถูกกฎหมาย เพราะมันมีกติกาอยู่ว่าตราบใดที่เงินจากการขายสินค้ามากกว่าค่าธรรมเนียมการเข้า จะยังไม่ถือเป็นแชร์ลูกโซ่นั่นเอง กรณีประเทศไทยคือแชร์บริดเชอร์ที่ถูกจัดตั้งขึ้นโดยบริษัทบริดเชอร์อินเตอร์กรุ๊ปจำกัด ซึ่งให้บริการที่พักสำหรับผู้ที่สมัครสมาชิกในราคาพิเศษ และหากสมาชิกรายอื่นสามารถหาคนมาสมัครสมาชิกเพิ่มได้จะมีค่าตอบแทนด้วย แต่เหตุการณ์ก็ต้องจบลงเมื่อพบว่าบริดเชอร์ไม่มีที่พักของตนเองเลย บัตรสมาชิกไม่สามารถใช้งานได้จริง สุดท้ายแล้วแชร์ลูกโซ่รายนี้ก็ล่มสลายหายไป ซึ่งสร้างความเสียหาย 800 ล้านบาท นอกจากนั้นการมีเฉพาะกลโกงอย่างเดียวจะไม่เพียงพอสำหรับหลอกล่อให้ผู้คนเข้ามา การฉ้อโกงเหล่านี้จึงทำการตลาดควบคู่กันไปด้วย เช่น Fantastic Promise คำสัญญาที่สวยหรู คุณสามารถสร้างรายได้มหาศาล โดยไม่ต้องสร้างสินค้าสักชิ้น ทำให้คนเริ่มสนใจด้วยวิธีการที่ดูเรียบง่าย แต่ได้ผลตอบแทนที่สูง Compelling Story นำเสนอเรื่องราวจากดินสู่ดาว จากพนักงานออฟฟิศเงินเดือน 15,000 บาท สู่การเป็นนายของตัวเองที่มีเงินเดือนเป็นล้าน เพื่อสร้างความหวังซึ่งทำให้หลายคนคิดว่าตัวเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน Social Proof มีหลักฐานยืนยันจากสมาชิก แค่ผมทำตามที่เขาสอน ผมก็สามารถจับเงินล้านได้ภายในปีเดียวเท่านั้น เพราะพฤติกรรมคนส่วนใหญ่มักเชื่อการรีวิวจากลูกค้าด้วยกันเอง Sense of Urgency สร้างความรู้สึกรีบร้อน รับสมาชิกเพียง 30 คนเท่านั้น รอบครั้งก่อนเต็มเร็วมาก สมัครด่วนหากไม่อยากพลาดโอกาส คำโปรยที่ส่งให้การตัดสินใจของเราเน้นการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล Not a scam การบอกว่าตัวเองไม่ใช่กลโกง เพื่อเป็นการยืนยันให้เหล่าสมาชิกในเครือข่ายมีความเชื่อมั่นมากขึ้น แม้ความจริงจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นสแกม ซึ่งวิธีนี้เองวันคอยเคยใช้บอกกลุ่มผู้ถือเหรียญดิจิทัลของตนก่อนที่จะถูกจับได้ว่าเป็นเพียงแชร์ลูกโซ่เท่านั้น